สวัสดีค่ะตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ไหนกันคะจูลี่
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสองคนจะพามาเที่ยวฟาร์มเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราสองคนจะรับบทเป็นชาวไร่ชาวนากันใช่ไหมจูลี่
ใช่ค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น เก็บไข่เป็ด ปลูกผัก ดำนา ที่สำคัญเราขี่ควายได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ รับรองว่าเป็นกิจกรรม one day trip แบบสนุกๆ ที่เพื่อนๆ จะหาทำที่ไหนแทบจะไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างมา
You know it still hurts a little bit, but not that much.
ค่ะ
'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the I met you in the It's kinda quiet in my room right now without you. And I couldn't really make you stay, so what to do? I'm just staring at my walls and talking to myself now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you, I'm so alone. I met you in the I met you in the I met you in the summer.
เป็นไงบ้างคะจูลี่สนุกไหม
โหวันนี้สนุกมากเลยค่ะ ไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะได้มีโอกาสขี่ควายเลยนะคะ
<laughs> เห็นไหมคะบอกแล้วว่ากิจกรรมนี้นะ ทุกคนมาแล้วก็ประทับใจแล้วก็สนุกกลับบ้านไปทุกคนเลยนะคะจิ๊บก็เลยอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะลองมาเที่ยวดูค่ะที่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยนะคะ เป็นแบบ one day trip นะคะ รับรองว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแบบครอบครัวแก๊งเพื่อนสาว หรือว่าแฟนกันก็มาเที่ยวได้เหมือนกันนะคะ รับรองว่ามีกิจกรรมประทับใจกลับไปแน่นอนเลยเนาะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์เกี่ยวกับฟาร์มเกษตรอินทรีย์ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Blu Balcony ของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเราสองคนลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you in the I met you in the summer.